สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่แทงแมนชาแนลวันนี้เป็นการพบกันระหว่างดอฟซิกเลอร์ปะทะฟินบาเลอร์ครับผม ฟินบาเลอร์วันนี้ไม่ได้มาในร่าง Demon นะครับมาในร่างธรรมดานะครับ ส่วนบล็อกเลสเนอร์ครับมากับพอลเฮแมนนะครับ วันนี้เจอกันในศึกสแมกดาวน์นะครับผมขออภัยครับศึกรอครับ จำผิดครับ เอาแล้วครับผม ส่วนคนนี้ครับออกมาแล้วครับ
Universal Champion in
โอ้โห ใครเจอก็ต้องผวาครับเจ้าอสุรกายครับ เรื่องความแข็งแกร่งนี่แข็งแกร่งแข็งแรงไม่ต้องพูดถึงครับ ผมคิดว่า คนบล็อกเลสเนอร์นี่แรงเยอะสุดในวงการแล้วครับผม ยกบิ๊กโชว์ได้สบายเลย บล็อกเลสเนอร์ครับ แข็งแรงมากครับคนนี้และอึดมากๆเลยครับอึดจัดเลย ตอนนี้กระโดดครับ วอร์มฟิตร่างกาย เคยต่อยมวย UFC ด้วยนะครับผมและได้แชมป์ด้วยครับแชมป์ UFC
The Conqueror, the Mayor of Suplex City,
แข็งแรงมากครับดูหน้าเกรงขาม
nickname bestowed upon
ดูปั้มได้แบบป่าเถื่อนมากครับ
Combat athlete in the world, gracing WWE with his presence.
พอเฮแมนก็โอ้โห
To Suplex
พยักหน้าแบบนี่เป็นไงบล็อกเลสเนอร์ มันเรื่องของฉันดูน่ากลัวหรือเปล่าแล้วเดินออกไปเลย ครับเขาเปิดตัวแบบเดินสบายๆครับบล็อก รอคู่ต่อสู้ครับ โอ้โหบล็อกเลยเนี่ยตัวดำเลยครับผมเหมือนเงาเลยดำปี เอาแล้วครับเสียงหัวใจเต้น แบบนี้ ออกมาแล้วครับ โหสวยงามครับ เปิดตัวมาอย่างสวยงาม โหหล่อจริงๆครับฟินบาเลอร์หล่อมาก โอ้โหใส่แจ็คเก็ตแล้วดูเท่ครับเท่ขึ้นแบบเป็นกองเลยครับ ถ้าโกนหนวดเคราอีกสักหน่อยจะดูดีกว่านี้นะ โชว์หล่อแป๊บหนึ่งครับ ฟินบาเลอร์ข้างล่างเป็นกางเกงในข้างบนเป็นแจ็คเก็ตสุดยอดไหมล่ะพี่น้อง <laughs> พี่คิดได้ไงเนี่ย ข้างล่างเป็นกางเกงในข้างบนเป็นแจ็คเก็ตนึกถึงแรนดี้ออตันเลย แต่แจ็คเก็ตพี่จัดเต็มกว่าแรนดี้ออตันนะเนี่ย
Finn Balor, first ever Universal Champion.
มองแค่ข้างบนเหมือนเซเลบคนดังนะฮะ แต่ข้างล่างนี่เป้าตรงมาเลยครับผม ฟินบาเลอร์ธรรมดานี่แข็งแกร่งสู้ฟินบาเลอร์ Demon ไม่ได้นะครับ ถ้ามาในแบบนั้นนี่โอ้โห แข็งแกร่งมาก มีการยกเป้าโชว์ด้วย
Stronger and more dangerous every
ยกเป้าไปหนึ่งทีเป้าตรงๆของพี่
WWE.
มาดูเป้าตรงๆพี่ดีเนาะ เปิดตัวได้ เรารู้สึกตลกนะเปิดตัวได้ตลกดี ทางที่ไม่ตลกแล้วแต่รู้สึกตลก เข้าเวทีมาแล้ว เข้าแบบไม่เหมือนชาวบ้านเขาเท่าไหร่ ขยับปกเสื้อแจ็คเก็ตครับ เปิดตัวมายังรอนะครับ
That the WWE Universe has
เอาละครับผมเปิดตัวเสร็จแล้ว บอกเลยนะบอกรอตั้งนานอะรอกระทืบมันตั้งนานหมันไส้ ขี้เก๊กเหรอ
Brock Lesnar is looking to further his unmatched legacy
เออ กระโดด dropkick บล็อก เดินมาอย่าง
of the only man to hold championships in the NCAA,
เท่ บล็อกเดินอย่างน่าเกรงขามอะอย่างอสุรกายร้ายฟินบาเลอร์
WWE, IWGP in Japan, and the UFC.
ก็โดนถีบเลย ตอนนี้ก็กระทืบ
And I can't help but get the feeling that this is going to be one of those matches people will be talking about for a long time to come.
แขนครับ อันตราย นะท่านี้อันตราย มาก บิดกลับมา clothesline ลงไป แล้วครับผม
Brock Lesnar still enters every match as the odds-on favorite.
เตะ
Yeah, I would never predict a Lesnar loss, Saxton, because you can enter Suplex City,
จับลุกขึ้นมาแล้วทุบ ไปที่หลังครับ
but you will never come out the same.
ทุบหลังฟินบา เลอร์เอาเตะไม่โดนฟิล์มหลบได้ต่อยกลับครับจับบล็อกเลสเนอร์เหวี่ยงเข้า turnbuckle ปั๊มระยะประชิดครับ
Right in the back of the neck.
เตะ ไปที่หลังกระทืบหลังบล็อกเลสเนอร์จับลุกขึ้นมาบล็อกเลสเนอร์ศอกไปที่ท้องครับ clothesline หลบได้ เอาโดนบล็อกจับใส่เป็น back suplex ดื้อๆนะครับผม จับลากมากลางเวทีครับ จับแขนฟาดไปกับเวที จับคล่อมเลยครับต่อยต่อยทุบทุบทุบไปที่หน้าฟันศอกฟันศอกอันตรายมากหัวแตกได้นะ ครับแล้วทุบ
You gotta believe this one's over.
ครับแบบ UFC ตามสไตล์ UFC ครับ จับโยกบริเวณเอวฟินบาเลอร์ครับ โยกขึ้นมาครับ แล้วฟาดลงไปกับพื้นเวทีครับแข็งแรง
Finn Balor is a superstar dedicated to giving back where he came from.
มาก เตะไปที่หน้า
Finn, Becky Lynch, and Sheamus' success in WWE helped trigger a growth in wrestling in Ireland.
ฟินบาเลอร์ครับจับลุกขึ้นมา ต่อย จับใส่เป็น back suplex ครับ
He's pressing all the right buttons now.
กระทืบ จับลุกขึ้นมา แล้วเหวี่ยงโดน reverse ครับเข้ามุมครับโดนตบไปหนึ่งทีครับบล็อกต่อยครับฟินบาเลอร์ต่อยเอาบล็อก
Echoing through the arena. You know, Byron, in talking about Finn Balor, you brought up Becky Lynch.
จับ เข้า มุมครับ
She actually trained as Finn's student.
เอาคืนบ้าง จับหันหลังมาทุบไปที่หลัง
Says she owes her life to him.
พอโดน ศอกกลับครับ
Just another example of how influential Finn Balor is.
อาจจะ กระโดดฟัน ศอกอาจจะช่อง แขนโดนปัดออกไปครับฟิน
Everywhere Finn's been, he's improved and left it a better place.
บาเลอร์ บล็อกเหวี่ยงฟินบาเลอร์เข้า มุมวิ่งไปปั๊มใน clothesline จากด้าน
Ireland, England, Japan, NXT, and he wants to do the same now in WWE.
หลังครับร่วง จับลุกขึ้นมานั่งครับ ทำยังไงต่อดีครับเอาฟินบาเลอร์ปัดแขนได้
Now it's Lesnar taking some punishment.
ต่อยครับต่อยไปที่ท้องบล็อกเลสเนอร์
He's going to want to make sure this doesn't snowball out of control.
เตะเอาบล็อก จากขาได้
Well, he had to expect to take some punishment tonight.
แล้วยกโอ้โหยกเลย ครับ
You don't step in the ring with this guy and walk away completely unscathed.
แข็ง แรงแข็งแรงมาก แล้วจับกดกรรมการ
And Lesnar goes for the pin.
นับหนึ่งได้แค่หนึ่งเดียวครับ
Here's the cover. Finn Balor quickly getting the shoulder up.
ฟินบาเลอร์ทนได้สบาย มาก
Balor shooting out of that pinfall like a bullet.
จับ หัวมาแทงเข่าไป
A torturous knee.
บริเวณหน้าครับ จับ
Looking to lock it in here.
ลุกขึ้นมาครับ แล้วงัดไปที่หน้าครับผม
The great ones always explode when they have the chance.
งัดหน้าฟินบาเลอร์ พูดถึงเรื่อง
And he escapes the submission.
ท่างัดท่าหักอะไรนี่
And good thing. That could have been disastrous.
แทบไม่เห็นบอกคนยอมแพ้บล็อกเลสเนอร์นะครับมีแบบคิมูระ ล็อกครับที่เคยเอาชนะ
Drop kick.
ได้เอาเตะ
Hits the mark.
ทำอะไรครับ กระโดดถีบครับแหม
Drop kick.
นึกว่าจะ Curb Stomp ท่ามันได้ครับแต่ไม่ใช่เตะ
Oh, great height.
DDT ครับจับกด
He's got him covered.
กรรมกรนับหนึ่ง
There's the kick out by Brock Lesnar.
ทน ได้ครับ
He's got some more fight in him, guys.
กรรมกร เป็นกรรมการและกรรมกรในตัวดำจังเลย DDT ครับ
Oh, nasty impact. He's stalking his opponent from the top turnbuckle.
ขึ้น turnbuckle ครับฟินบาเลอร์
You guys know what I like most about Brock Lesnar?
ทำอะไรดี ครับกระโดดอุ้ย
It's that he lets his actions in the ring do the talking.
จะ คล้ายๆ frog splash ครับเทคลำ
I wish a lot more people would employ that strategy.
ตัวโดนเข่าดักไปได้
Devastating elbow.
ศอกล้มลงไป นะครับ
Finn Balor in a very bad way right now.
ปล้ำแบบช้าๆนะ ครับบล็อกเลสเนอร์
And Lesnar goes for the pin. Here's the cover.
1
Finn Balor powers the shoulder up.
2 โอ้จับกดนับได้ ถึง 2ครับ
The Balor Club is willing Finn Balor to continue this fight.
ปล้ำแบบช้าๆแต่ หนักหน่วงครับจับฟินบาเลอร์ลุกขึ้นมาครับ จับยก
A gutsy battle for sure.
ทุ่มลงไปครับเป็น power slam อุ้ยสปริงตัวขึ้นมาได้ครับ clothesline บล็อกเลสเนอร์
Some superstars love to talk the talk, as Corey was alluding to.
ตกเชือกเส้น 3เลยครับ ผม clothesline ข้าม เชือกไปเลย
But with Brock Lesnar, it's as if there's no time for talking.
สวยมากครับสปริงตัวแล้ว clothesline จับลุกขึ้นมาครับ
He just wants to get in there, get the job done, and leave. Just like his shirt says, eat, sleep, conquer, repeat.
ดีครับดีด้วยเท้าใส่บล็อกเอาจะหมุน ต่อยโดนบล็อกจับ
Destruction just comes naturally for the Beast Incarnate.
เอาจะปัดไปได้บล็อกก็ปัดกลับ แล้วจับฟินบาเลอร์ครับพาฟินบาเลอร์เดินเล่นเอาหัวมาโขกกับขอบเวทีครับ จับฟินบาเลอร์ลุกขึ้นมาครับกรรมการก็นับต่อไปครับ
Just carrying the opposition here.
บล็อกเลส เนอร์ก็จับฟินบาเลอร์
But you can't carry your opponent all day.
ลุกเอา
You gotta make a move eventually.
โดนหักคอครับ จับยกก็โดนหักคอสวนครับบล็อกเลสเนอร์ ฟินบาเลอร์ขึ้นเวทีแล้วกรรมการนับถึง 6 บล็อกยังนั่ง
And Finn Balor is larger than life out there.
มึนงงอยู่ครับ ลุกขึ้นมาแล้ว
Finn Balor must have kissed the Blarney Stone because he's yapping out there.
เอาจับ ลากลงมาข้างล่างนะ ครับ บล็อกบอกลงมาต่อยกันข้างล่างจะไปไหนล่ะไอ้น้อง จับ ขา อ้าออกแล้วก็ทืบไปที่ท้องครับ
Uh-oh, no, don't do this. What a stomp. Good grief.
ถ้าไม่มีกติกาก็ที่เป้านั่นครับ เอาจับลุกขึ้นมาต่อย เอาโดนต่อยกลับช้ากว่าครับ บล็อกโดนต่อยโดนตบ
And oh my God, what a forearm! Right to the jaw.
เอาบล็อกเตะกลับ เลยครับผม
Brock Lesnar starting to teeter. I'm not sure how much more he has to give.
clothesline เอาช้า โดนต่อย
He's looked great up until now, and it's imperative that he doesn't lose focus and let his opponent back into this match.
ช้ากว่า อย่างเห็นได้ชัด ตามขึ้นมาแล้วครับฟินบาเล อร์ ทุบ บล็อกหลบได้ครับกลิ้งหลบ
What a strike.
โดนกระโดดอัดด้วยท่อน แขนร่วงเลยครับเอาพอเฮแมนครับมากวนประสาทครับ
Right on the mark.
พอเฮแมนครับมาช่วยแล้วยืนเฉยๆอยู่ตั้งนาน โอ้ยแต่ก็ยังช่วยอะไรไม่ได้ครับต่อยบล็อกเลสเนอร์ลงไปตอนนี้ฟินบาเลอร์เล่นงานไปชุดเลยนะครับบล็อกเลสเนอร์ช้า
Down to the floor.
กว่า
Look at Finn Balor stalking him.
ค่อนข้าง จะมากเลยครับช้ามาก เรียกให้ลุกขึ้นมาครับ กระโดดอ้าวทิ้งลำตัวบล็อกจับได้
Incoming.
จับแบก F5 โอ้โหบล็อกใส่
This might be it.
F5 นะครับผม
Oh my. Things are about as bad as they could possibly be right now for Finn Balor.
โหใส่ F5 ข้างล่าง เลย ต่อยเอาหลบดีดกลับครับ ใส่ F5 แล้วแต่กดไม่ได้ครับต่อย ฟินบาเลอร์ก็ล่วงครับ
Hooked up.
จะยืนไม่ไหวแล้วฟินบาเลอร์เพิ่งโดน
Up.
F5 โดนครับ
Inverted suplex. The great ones always explode when they have the chance.
suplex เอาหน้า ลง จับลุกขึ้น เวียงขึ้นไปบนเวทีครับ
Back now inside the ring.
จับเอามานอน
Harsh impact.
ทุบครับเอา ลำตัวทุ่มลง
He's got to hurry if he doesn't want to get counted out here.
ไปกับ ขอบเวที
Time certainly not on his side, Michael.
ขึ้นมา แล้วจับลุก ขึ้นมา เล่นงานฟินบาเลอร์ต่อครับ
Counter here. And Finn Balor slips out of harm's way.
ฟินบาเลอ ร์หลบเตะไปที่ ข้อพับเตะครับตัวเล็กต้องเล่นจุดสำคัญของคนตัวใหญ่ครับเอาให้ร่วง
Extraordinary elusivity.
เอาหัวมาโขกกับ turnbuckle ครับ6
Nailed it.
3 4 5 6 7 8 9 10โดนไป10 ครั้งร่วงครับบล็อกเลสเนอร์กระทืบ จับหันมา วิ่งขึ้น
Finn Balor going high risk.
turnbuckle ครับ จะใส่ท่าไม่ตายหรือเปล่าครับ
Finn Balor perched on top.
เอาแล้ว ครับท่าไม่ตายครับ
Here it comes.
กระโดด เอ้าบล็อกหลบได้ครับหลบท่าไม่ตาย
The great ones always explode when they have the chance.
ได้ headbutt ไปหนึ่งที จับแขนมา ฟินบาเลอร์แก้ได้ครับ
And there's the reversal from Finn Balor.
ต่อยไปที่ ซี่โครงต่ อยอีกครับ
Nobody controls the pace of a match quite like this guy.
จับ เอาบล็อกเหวี่ยงไม่ได้ครับผม เหวี่ยงสวนโอ้โดนตบครับบล็อกจะใส่ถ้าไม่ตายครับ
He's in trouble. Nope, reverses it.
เอาจับยก
Brace for impact.
เอาจนได้ครับ
Here it comes.
จับยกใส่ถ้าไม่ตาย F5 ครับผม
F5. Oh, my.
ดอกที่ 2ครับไม่น่า
Things are about as bad as they could possibly be right now for Finn Balor.
รอด 2 สะเอ้ ยยังทนได้ครับผมไม่น่าเชื่อ
Barely at 2.5. Look at the look on his opponent's face, Cole.
โดน F5 ไป 2 ดอก ครับเกือบ
He can't believe it.
ไปแล้วครับ ไม่น่าเชื่อว่ายังทนได้ บล็อกก็เริ่มเหนื่อยแล้วครับ กระทืบจนเหนื่อยครับ
The longer this fight goes on, the more wear and tear on each competitor.
จับ ฟินบาเลอร์ ลากมากลางเวทีครับผม
Who is going to have enough to pick up the win?
เอา ครับมองซ้ายมองขวากระทืบอีกแล้ว มองคนดูถ้ามองกรรมการแล้วกรรมการไม่เห็นเดี๋ยวจะโดนเป้า จับโดนฟินบาเลอร์ยันออกไปครับ
And I think it is clear that Brock Lesnar is feeling the physicality of this matchup.
จับบล็อกเลสเนอร์ลุกขึ้นมา
His outlook is not good at all.
เหวี่ยง บล็อกเลสเนอร์เข้า turnbuckle เดินตามมาติดๆจับ
The damage has been done, guys. I don't see how he can possibly recover from this beating he's taken.
บล็อกเลสเนอร์เอามายืนครับ ไปอยู่อีกมุมหนึ่งกระโดด ถีบครับ
Oh, almost through the turnbuckle.
กระโดดถีบไปอากับ turnbuckle
But can he follow up here?
เอาพอให้แม่นปั่น ประสาท ครับ
He's going for it all.
ปั่นประสาทกรรมการ เอาละครับจะใส่ท่าไม้ตายแล้วฟินบาเลอร์ กระโดดเหยียบเลยครับโอ้ครั้งนี้ได้ใส่ได้สำเร็จครับท่าไม้ตายจับกดเอาพอเฮแมนมากวนประสาทอีกแล้วครับ กวนมากๆโดนกรรมการไล่ได้นะครับพอเฮแมน
Here it comes. He's got
โดนไล่ได้ยังครับยังไม่โดนไล่ครับหน้าอีกครั้งครับเอาใส่ท่าไม้ตายอีกครับ
Cliche, but it's true here.
บล็อกเลสเนอร์ผลักออกไปได้
It ain't over till it's over. When Brock is feeling it, good luck to you.
จับ ลุกขึ้นมา เอาจับล็อกให้ลำตัวใส่ Suplex City ครับ German suplex นั่นอะไรครับ Suplex City ครั้งที่2ใส่ Suplex City ครั้งที่3ครับ3ครั้งครับ Triple Suplex City
Control in this match.
จับกดเลยครับ
He's got the shoulders down.
กรรมการ นับ 1 2ยังทนได้ครับผมโอ้โหฟินบาเลอร์จะไม่ไหวแล้วครับ German suplex นะครับแต่พอบล็อกเลสเนอร์มาใช้เป็น Suplex City อ้าวจะใส่ท่าไม้ตายแล้ว บล็อกเลสเนอร์กด ulti ครับใส่ท่าไม้ตาย F5 ครับผมจับกด กรรมการนับ 1 2 3เรียบร้อยครับทนพิษบาดแผลไม่ไหวฟินบาเลอร์
Lesnar back in firm control of this match.
โดน F5 ไป3ดอกครับแบบนี้โอ้โหนี่ครับไฮไลท์จังหวะนี้เตะไปที่ข้อพับบล็อกเลสเนอร์ บริเวณน่องด้านหลังนะครับเหนือข้อพับขึ้นไปหน่อย ในจังหวะนี้ครับใส่ท่าไม้ตายกระโดดเหยียบบล็อกเลสเนอร์หลบได้ครับ
Yeah, he's putting in the work.
ในจังหวะนี้จะต่อยครับตัวบล็อกเลสเนอร์แบกก่อนครับ แล้วใส่เป็น F5 เลยครับผม
Playing here.
ส่วนตอนนี้ฟินบาเลอร์กระโดดทีบล็อกเลสเนอร์ไปอัดกระ turnbuckle ครับ
I really enjoyed every minute of this.
แต่พอเฮแมนมากวน ประสาทครับ ส่วนจังหวะนี้บล็อกเลสเนอร์แก้ท่าไม้ตายได้ครับแล้วใส่ F5 จบ เกือบจบนะตอนนั้น ผู้ชนะครับบล็อกเลสเนอร์
Your winner. That was a dominating showing where we saw the
The Beast ครับ อสูรร้ายพอเฮแมนเดินมาโอ้โหสุดยอดไปล่ะสุดยอดไปล่ะ <laughs> ขอให้สนุกในการรับชมนะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแจ้งเตือนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ